สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาสอนวิธีเล่นเกม สกัล นะครับผมเวอร์ชันภาษาไทยใน สาม นาที ซึ่งเกมนี้นะครับผมเป็นเกมบัฟนะครับผมที่สามารถเล่นได้นะครับ แม้ว่าจะมีคนไม่เยอะมากนั่นเองนะครับผมอ่าสำหรับวิธีการเล่นและวิธีการ set up จะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในคลิปได้เลย
หนึ่ง
อ่ะสำหรับวิธีการ set up ของเกม Skull เวอร์ชันภาษาไทยนะครับผมอ่ะในตัวเกมนะครับจะมีชุดพวกนี้มาให้นะครับทั้งหมด หก สี หก ชุดด้วยกันนะครับผมอ่ะโดยวิธีเซตก็คือให้ผู้เล่นแต่ละคนนะครับผมเลือกไปคนละหนึ่งชุดนะครับซึ่งในหนึ่งชุดจะประกอบด้วยแผ่นนะครับผมสีของตัวเองทั้งหมดสี่แผ่นด้วยกันนะครับแล้วก็เป็น ที่รองสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับผมหนึ่งใบนะครับผมอ่ะอันนี้คือผู้เล่นหนึ่งคนนะครับเล่นกี่คนก็จัดตามนั้นได้เลยนะครับสามารถเลือกสีได้ตามใจชอบเลยอ่ะสมมุติว่าเล่นสามคนนะครับอ่ะอันนี้อ่ะผมสีแดงอ่ะสีฟ้าแล้วก็สีม่วงอ่ะ คนอื่นสมมติว่าเล่นกันแค่สามคนใช่ไหมสามคนนี้ไม่ใช้ก็คือเอาออกจากเกมนั่นเองนะครับก็จะมีแค่สามอันนี้อ่ะนี่ก็คือในส่วนของวิธีการ set up นะครับ อ่ะในส่วนของวิธีการเล่นนะครับผู้เล่นแต่ละคนอ่าได้รับแผ่นอันนี้หนึ่งใบอันนี้สี่ใบเนาะอ่าอันนี้จะมีทั้งหมดสองด้านด้วยกันนะครับด้านสีกับด้านสีดำนะครับให้เอาด้านสีฟ้าด้านสีขึ้นก่อนนะครับอ่าการ์ดที่ได้คนละสี่ใบนะครับผมอ่าจะเป็นการ์ดดอกไม้ทั้งหมดสามใบหัวกะโหลกหนึ่งใบ อะไร อ่าโอเคครับผมอ่าจากนั้น เริ่มมานะครับผมอ่าเขาบอกว่าวิธีเล่นเริ่มมาให้เลือกการ์ดแผ่นใดแผ่นหนึ่งนะครับผมวางคว่ำเอาไว้นะครับอ่าซึ่งเลือกแผ่นแบบไหนก็ได้นะครับอ่าสมมุติผมเลือกดอกไม้นะครับผมวางไว้อ่าผู้เล่นคนอื่นนะครับเขาก็จะเลือกของเขานะครับหนึ่งใบเหมือนกันวางไว้นะครับอ่าคนนี้เขาก็จะเลือกหนึ่งใบวางไว้เหมือนกัน นะครับ อ่า จากนั้นครับผมกำหนดผู้เล่นหนึ่งคนมาเป็นผู้เล่นคนแรกนะครับสมมุติว่าผู้เล่นสีฟ้าเป็นผู้เล่นคนแรกนะครับเมื่อถึงตาของเราให้เลือกทำหนึ่งอย่างนะครับจากทั้งหมดสอง choice ให้เลือกด้วยกันนะครับ choice ที่หนึ่งนะครับผมก็คือวางแผ่นพวกนี้เพิ่มนะครับอ่ะซึ่งเวลาวางจะวางแผ่นไหนก็ได้เหมือนเดิมนะครับอ่ะสมมุติผมบอกว่าอ่ะผมขอวางอันนี้เพิ่มอ่ะ ไปตาของผู้เล่นสีม่วงผู้เล่นสีม่วงอาจจะบอกว่าอ่ะขอวางเพิ่มด้วยเหมือนกันอ่ะมาผู้เล่นสีแดงผู้เล่นสีแดงก็บอกว่าขอวางเพิ่มด้วยเหมือนกันนะครับอ่ะทีนี้มาดู action ที่สองกันที่สามารถทำได้นะครับก็คือ action ที่สองคือเป็นการทายครับผมอ่าทายว่าในวงเนี้ย ในแผ่นที่วางอยู่พวกนี้ครับผมมีการ์ดดอกไม้เนี่ยทั้งหมดกี่ใบเป็นอย่างน้อย นะครับผมอ่ะผมอาจจะเริ่มด้วยมีดอกไม้ทั้งหมดสองใบอ่าแบบนี้หรือเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่ผู้เล่นสะดวกนะครับอ่าสมมุติสีฟ้าบอกว่ามีดอกไม้ทั้งหมดสองใบ อ่ะตาผู้เล่นสีม่วงนะครับ ผู้เล่นสีม่วงมีสอง choice ให้เลือกครับผมหนึ่งก็คือผ่านนะครับ ยอมแพ้นะครับ ไม่เล่นในตานี้นะครับ หรือสองครับผมก็คือสู้นะครับ ถ้าจะสู้ก็ต้องเอ่อทายเพิ่มนะครับ เมื่อกี้สีฟ้าบอกสองใบ สีม่วงก็ต้องบอกว่าอ่ะสามใบอ่ะมาตาสีแดง สีแดงบอกว่ามั่นใจมาก บอกว่ามีห้าใบเลยอ่าอะไรแบบนี้นะครับ กลับมาถึงตาสีฟ้านะครับอ่าสีฟ้าบอกว่าโอ้ยห้าใบเลยไม่สู้แล้วนะครับผมอ่ะก็ยอมแพ้นะครับอ่ะกลับมาสีม่วงสีม่วงก็ยอมแพ้เหมือนกันนะครับ คนสุดท้ายนะครับผมจะต้องอันดับแรกต้องเปิดการ์ดของตัวเองออกให้หมดนะครับ ทั้งสองใบนะครับอ่าปึ๊บแบบนี้อ่า เป็นดอกไม้แล้วสองใบนะครับอ่าเมื่อกี้เขาพูดไว้ว่าต้องมีดอกไม้ห้าใบอ่าเขาก็ต้องไปเปิดของคนอื่นนะครับ โดยเปิดได้เฉพาะใบบนสุดก่อนเท่านั้นนะครับ ถึงจะเปิดใบถัดไปได้นะครับ ต้องเปิดให้เจอดอกไม้นะครับ ตามที่ตัวเองพูดเอาไว้ก็คือห้าใบนะครับอ่ะสมมติเปิดต่อมาปุ๊บอ่าดอกไม้นะครับ จะเปิดต่อคนเดิมก็ได้ หรือจะเปลี่ยนคนก็ได้นะครับอ่าเปิดต่อปุ๊บอ่าดอกไม้นะครับอ่าเหลืออีกครั้งหนึ่งสมมติเขาบอกว่าอ่าเอาเป็นสีม่วงแล้วการเปิดปุ๊บ อ่าถ้าสามารถเปิดถูกได้หมดแบบนี้นะครับผมอ่าเขาบอกว่าให้พลิกแผ่นอันนี้ครับผมเป็นด้านสีดำอ่าแบบนี้คือได้หนึ่งคะแนนนะครับอ่าแต่ในอีกกรณีหนึ่งสมมุติว่าเปิดออกมาแล้ว เป็นหัวกะโหลกอ่าสมมติ เปิดมาปุ๊บเป็นหัวกะโหลกแบบนี้ก็คือแพ้นะครับผมอ่าถ้าหากแพ้นะครับผมบอกว่าเราจะต้องเอาการ์ดแผ่นของเราสี่ใบเนี่ยครับผมสลับ อ่าและให้คนนั้นนะครับผมอ่าคนที่เราไปเปิดหัวกะโหลกของเขาเนี่ยก็คือผู้เล่นสีฟ้าเนี่ยสุ่มแผ่นออกไปหนึ่งใบนะครับแผ่นเราก็จะเหลือสามใบก็จะน้อยลงนั่นเองก็จะเล่นยากขึ้นนั่นเองนะครับอ่า ถ้าเราเสียแผ่นหมดเลย อันนี้ก็คือแพ้นะครับออกจากเกมนะครับผมอ่า กับอีกวิธีหนึ่งนะครับผมก็คือใครได้สองคะแนนก่อนชนะนั่นเองนะครับอ่าก็คืออ่าแบบนี้คือไม่มีคะแนนถูกไหมครับอ่าพอชนะครั้งหนึ่งได้หนึ่งคะแนนให้พลิกด้านเป็นด้านสีดำเนาะอ่าถ้าเกิดชนะอีกครั้งหนึ่งก็คือจบเกมนะครับผู้เล่นคนนี้ก็เป็นผู้เล่นที่ชนะนั่นเองนะครับอ่าเกมก็จะเล่นประมาณนี้ครับผม
ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับวิธีการเล่นเกม Skull เวอร์ชันภาษาไทยนะครับผมอ่าซึ่งต้องบอกเลยว่าเกมนี้นะครับไม่ใช่แค่การพูดบัฟโกหกกันอย่างเดียวนะครับผมแต่ยังรวมถึงชั้นเชิงในการเล่นอีกด้วยนะครับผมอ่าสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับก็สามารถมาลองเล่นได้ที่ร้าน Box and Brew นะครับหรือจะสนใจสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ Shopee ด้านล่างเลยนะครับสำหรับเกมหน้าเราจะมาสอนวิธีเล่นเกมอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ